รอถึงคิวแกละคิวที่ 13 กว่าจะได้ฉีดเนี่ยเรา
โรงพยาบาลตั้งแต่ 24 พฤษภาคมเสียชีวิต 27 พฤษภาคม เบื้องต้นมีแม่เป็นคนเดินทางไปรับศพนะครับ
จิบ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  มาแล้วครับสวัสดีครับหมอ
ผลชันสูตรของพ่อฟาร์มพังงะเลย
สวัสดีสวัสดี
ผลชันสูตรการเสียชีวิตของน้องโน้ตเนี่ย
ฉีดวัคซีนเข็ม2 นะ
มีการระบุว่าลำไส้เล็กส่วนต้นฉีกขาดหลายแห่งและภาวะแทรกซ้อนจากลำไส้เล็กฉีกขาดจากการถูกทำร้ายครับ
ใช่ครับใช่ โอเค ฉีดวัคซีนเข็ม2 หวังว่าจะไม่เจ็บนะ
นอกจากนี้ฮะยังมีอาการที่พบว่าซี่โครงและก็ตามร่างกายมีรอยฟกช้ำซึ่งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็ได้นำแม่เนี่ยดำเนินการแจ้งความกับพนักงานสอบสวนแล้ว
เข็มนี้ โอเค เดี๋ยวหมอขอ เติมหลอดยาแป๊บหนึ่ง อึ๊บโอเค
แต่ท้ายที่สุดทางแม่เนี่ยครับ
โอเคได้แล้วโอเคเข้ามาเข้ามาเข้ามา
พาศพลูกชายเอาไปฌาปนกิจเลยนะที่วัดที่
ครับ นิดเดียวไม่เจ็บหรอก
เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา
เชื่อนะ ครับเอาข้างไหน
แล้วทางครูที่ในหลังเนี่ยเขารวบรวมข้อมูลต่างๆ
ข้าง
ก็เลยเอาเรื่องเนี่ยไปปรึกษากับทางมูลนิธิปวีนานะครับ
ขวา ข้างขวาผมก็ได้ครับเนี่ยครับ
ก็มีการลง บันทึกประจำวันไว้ที่สน.สามเสนติดต่อประสานงานทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสน.บางพลัด
ฉีดเลยนะ ปุ๊บ อึ๊บ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบหอพัก ซึ่งคาดว่าเป็นจุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับจนรู้ข้อเท็จจริงว่า
อึจุ๊บ ติดแผลให้กัน
ในวันเกิดเหตุนายพัชรีอยู่กับ
โอเคได้แหละ
น้องในห้องพักแค่2 คนนะฮะส่วนแม่เนี่ยออกไปทำธุระข้างนอกจนกระทั่งนะครับ
โอเคฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้หนู ไป
ได้หลักฐานสำคัญก็คือเป็นคลิปเสียงของน้อง้ชายโน้ตเนี่ยนะฮะร้องไห้แล้วก็เสียงคล้ายกับถูกทำร้ายร่างกายที่ชาวบ้านเขาบันทึกไว้ได้เอามาประกอบนะครับ
ขอบคุณครับได้กลับบ้านแล ว ก็อย่างที่บอกนะคะผม เพิ่งไป เขาเรียกว่าไงอะไม่ใช่เพิ่งไปฉีดวัคซีนดิ ฉีดวัคซีนเข็ม2นานแล้วล่ะ เดี๋ยวขอแปะไว้ก่อนนะฉีดวัคซีนเข็ม2นะครับปึ๊บ ปิด โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู คลิปที่ผมแต่งเรื่องขึ้นมากันเลย คลิปในวันนี้เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวลืมบอกตัวแสดงจะเป็นผมนะครับ ตัวนี้เลยเนี่ยที่ผมใช้อยู่นะครับ ไป ก่อนนั่นแหละไปดูกันไปลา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 วันนี้เดินไปกินข้าวผัดดีกว่า ร้านเจ๊ เดี๋ยว เมื่อกี้ยังกำลังจะไปกินอะไรเนี่ย พี่ครับพี่ช่างครับว่าไงฮะ ถอยไปหลบทางให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ว่าไงนะ เฮ้ยพี่หยิบอะไรออกมา ก็มีดไงมึงไม่เห็นเหรอ พี่ใช้มีดเหรอทำงานอ่ะเขาใช้แค่ขวานตะปูอะไรเงี้ยไม่ใช่เหรอทำไมอ่ะอยากถืออ่ะทำไมมีปัญหาอะไรไหม ผมจะไป กินข้าวครับ เอาอยากไปกินข้าวก็ไปกินดิ นี่ ไปกินข้าวเหรอฮะ เฮ้ยผมเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาพี่ ตายไหมล่ะ อยากตายเปล่าฮะอยากตายไหม ฮะ อยากตายไหม ฮะอยากตายไหม อยากตายเปล่าอยากตายเปล่าฮะอยากตายเปล่าน้องเล่นกับพี่ซะแล้ว เล่นอะไรไม่รู้เรื่องไอ้น้องไอ้น้องเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง เล่นอะไรไม่รู้เรื่องไอ้น้องไอ้น้อง เอาละ เอ้ย สวัสดีเอ้ยสวัสดีครับเฮ้ยคนไข้ เอ้ยเกือบตายแล้วไง อ้าว มึงหลับได้ไง เอ้ย เอ้ยตื่นขึ้นมาก่อนเอง พี่คนนี้เขาทำร้ายผมครับผมเพิ่งไปฉีดวัคซีนมา เฮ้ยคุณทำร้ายเด็กได้ไงเนี่ยใช่ใช่ งงไงอยากแทงอ่ะ เฮ้อไม่รู้อ่ะฉันทำงานอยู่เองไม่เห็นเหรอ เพราะฉันทำงานก่อสร้างข้างหลังอยู่อ่ะว่ากว่าฉันจะทำได้อ่ะมันยากแค่ไหนเนี่ยฉันจะต้องเอาอุปกรณ์ไปทิ้งเนี่ยพังไปหมดแล้วเนี่ยแล้วทำไมพี่ถึงไม่ทำให้มันดีๆล่ะฮะ อ้าวว่ากูทำงานไม่ดีเหรอ อยากโดนบ้า เอ้ยใจเย็นใจเย็นมี่เอ้ยเดี๋ยวพี่ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นไร เฮ้ยคุณจะมาทำร้ายเด็กอย่างนี้ได้ไงอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ทำไม อยากโดนว่ะอยากโดนเด็กกระทืบหน้าว่ะเบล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  เบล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  แหม อยากโดนเด็กกระทืบหน้างั้นเหรอก็ไม่บอกน้องอย่าไปกระทืบหน้าเขานะเดี๋ยวเขาเอา มีดจิ้มแทงขาน้องหรอก ไม่ขนาดนั้นหรอกนะ ถ้างั้นก็โดนฝ่าตีนทุบไปหน่อย ล้มไป เฮ้ย ตีลังกาแบบ ดรามาติกแบบเร็วที่สุด หลบแบบดิจิตอล โอ้ย เอ้ยแกถีบปากฉันเป็นเลือดเนี่ยเหรอ เฮ้ยน้อง น้องเป็นไรเปล่า โอ้ยขาผมไม่ค่อยดีอ่ะพี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฉีดขาให้ อึ๊บ ดีขึ้นยัง ดีขึ้นแล้วครับ นี่คุณเป็นอะไรเนี่ยทำไมต้องรังแกเด็กด้วยเนี่ยอะ ทำไมอยากรังแกเอาเงินมาดิถ้าอยากรอดตัว เอามาดิ500อ่ะ หรือไม่ก็5,000ก็ได้เอามาดิ มีตังค์แล้ววะไอ้พวกเนี้ย เฮ้ยพี่ ผมมีตังค์เนี่ย30 บาทเอง30ก็เอาอยู่ไหนออกมาเร็วๆเร็วๆออกมา เฮ้ย คุณถ่ายตังค์เด็กเหรอ ใช่แล้วไงอ่ะเอามันมาเอามา30 บาทอ่ะเอามา เอามาดิ ไม่ให้หรอกนะเงินผมก็ต้องเก็บเอาไว้สิ ใช่น้องน้องพูดถูก ใช่คุณอยากจะมาไถเงินเด็กอย่างนี้ได้ไง แล้วมาอยากไถอ่ะ เขาเพิ่งฉีดวัคซีนมาเขาเพิ่งฉีดวัคซีนมากับหมอคนอาจารย์นุ่นผมเห็นนะ เนี่ยเขาเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาแล้วคุณมาทำร้ายเด็กทำไม เอาแล้วทำไมอ่ะก็อยากไถตังอ่ะมีเรื่องบ้า เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าโอ้ย โอ้ยเจ็บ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  ทั้งเข็มทั้งมีดเลยทีนี้ โอ้โห พี่ออกไปไกลๆ พี่โอเคโอเคน้อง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  นี่เอาเงินมา50ถ้าแกไม่เอามาฉันจะฆ่าแกอย่างเดี๋ยวนี้ล่ะ เอ้ยช่วยด้วยไอ้น้องเอาไงดีอะถ้าเข้าไปโดนแทงจวกอีกคนนึงแน่เลยอะช่วยด้วยครับช่วยด้วย เฮ้ยแกอย่าส่งเสียงดังด้วย เอ้ยโดนไปคนนึงเว้ย แล้วแกไอ้เจ้าหมอ แกจะรอดไหม แกอีกคนนึงจะไม่ใช่น้อย แก ช่วยด้วยครับช่วยด้วยมีคนทำร้าย มีคน มีคน ช่วยด้วยครับมีคนทำร้ายเด็กช่วยด้วย น้อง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  น้องน้องตายแล้วไม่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  น้องน้องน้องฟื้นขึ้นมา น้องน้องน้อง น้องน้องฟื้นขึ้นมาก่อน น้องช่วยพี่ด้วยน้องช่วยพี่ด้วย แกมันไม่สามารถลุกขึ้นมาได้หรอกนะเพราะมันโดนฉันเหยียบอยู่ไงล่ะ เย้ ออกไป ได้แล้วเว้ย ตับ เฮ้ยอยู่ดีๆขามันก็ขาด โอ้ยขาขาด อะไรเนี่ย ทำไมขาฉันขาดแล้ว ขาฉันไม่น่าขาดนะ โอ้ย โอ้ยขาฉัน ออกไปเจ้าเข็มเนี่ย สมน้ำหน้าแกนะช่วยทำร้ายคนอื่นดีนะพิการไปเลยแก จะลุกไว้ฆ่าแกอีกคนหนึ่งไอ้เจ้าน้องบ้า แกยังไม่ตายอีกนั่นเหรอ โอ้ยโอ้ยเดินไปไม่ได้อะ เดินไปไม่ได้งั้นเหรอ เอ้ยแกหยิบมีดฉันได้ไงอะเอ้าฉันทำหล่น ฉันสวยแล้ว ฉันจะต้องเอาไงดีเนี่ย ฉันจะเอาไงดีเนี่ย ฉันรอดได้เหรอ ฉันรอดเฉยตอนงานของตัวเองเอ้ยน้องจัดการไม่ได้แล้วเหรอ ใช่พี่หลบไปด้วยได้เลยหลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล โอ้โห ชึบ เฮ้ยน้องจะทำอะไรอ่ะหยิบมีดมาไหมอ่ะเว้ยอย่านะเว้ยเอาเงินมา30 บาทเงินแค่นี้แกยังจะเอาอีกเหรอแกจะตายอยู่ในชีวิตแก เว้ยไม่ได้เว้ยเอามาเอามาเอาแล้วฉันไม่มีมีด เฮ้เอาเงินมา500 บาทที่แกปล้นคนอื่นแล้วฉันจะไป เอาไปคืนเขาไม่ให้หรอก ต่อให้ฆ่าจะตายแค่ไหนฉันก็ไม่ให้ ถ้าฉันฆ่าแกตายฉันก็เอาเงินแกมาได้สิไม่อย่าอย่าฉันขอร้องฉันสำนึกผิดแล้ว ไม่ได้หรอกนะแกเกือบจะฆ่าฉันกับหมอตาย งั้นแกก็ตายไปอีกคนนึงซะแต่แกไม่สำนึกน่ะ ไม่เอาไม่เอาฉันไม่อยากตายจริงๆนะไม่เอา เลือดไหลไปสิ เลือดไหลไปสิ ไปดิเอาไปดิเอาไปดิ เลือดพุ่ง เลือดพุ่งไปดิ โอ้ เดี๋ยวแกมันไม่ตาย แกมันไม่ตายยากเลย แกมันแกจริง นี่แหละ แกจำเอาไว้เลย แก ไปเกิดมาใหม่ซะ ถึงแกจะได้รู้
ออกมานานแค่ไหนแล้ว
จำไว้
แล้วมาที่นี่ทำไม
จำไว้บทเรียนชาติหน้า พี่ผมว่าผมจัดการมันได้แล้วว่ะ เอาล่ะน้องปลอดภัยก็ดีละ น้องไม่เป็นห่วงพี่เป็นห่วง ไม่เป็นไรหรอกพี่ ผมเต็มใจช่วยนะ
แกก็เลย คิดว่าพ่อแกสามารถคิดฆ่าลูกตัวเอง
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ไม่จริง
เดี๋ยวทีหลังผมช่วยตัวเองก็ได้
เขาทำไม่ได้
ไม่ได้หรอกน้องน้องยังอ่อนอยู่อ่ะ ที่พี่ไม่ช่วย
เขาไม่มีทางทำได้
มา เติมเลือดน้องแล้วน้องจะรอดไหมล่ะ จริงอ่ะพี่ถ้าไม่มีพี่
เอาเป็นว่า
ผมคงตายอ่ะโอ้โห
แม่รู้ก็แล้วกัน
ก็จริงพี่แหละนะแต่ว่าพี่เป็นใครเนี่ยเป็นหมอ อะไรวะเนี่ยป้ายข้างหลังวิชาชีพ มีคนมาแปะเอาไว้
เพราะว่า
อะไรอะน้องอะไรอ่ะ พี่เปล่า
เขารักพี่แกมากเกินไป
แกเป็นวิชาชีพใช่ไหมใช่อ่ะ
เสียใจด้วย
แกทำความดีให้ฉันสินะ
นั่นเป็นความจริงไม่ใช่ความคิด
แต่ฉันบอกแล้วว่าฉันจะไม่เหลือวิชาชีพแม้แต่นิดเดียวให้
แม่แกล้งทำเป็นว่าแกยังไม่ เขาบอกทุกครั้งที่เขามีแก
เอาเป็นว่าฉันขอนะ เกม แทงคนตาย
แกไม่มีโอกาสแล้ว ขอโทษ ที่แม่ไม่สามารถ แม่ไม่ได้
จะไม่เหลือวิชาชีพหรือโจรนี่อยู่บนโลกใบนี้ที่เดียว
ป้องแก การโดนทำร้าย
จำเอาไว้บทเรียนฉันนะมันก็เป็นคนนั้น
คนเดียวที่
นี่เลย
แล้วทำไมเขาดึงแกไปปล้นนะแกไม่เคยมีส่วนกับพวกเขา คนขับรถของเขาขาดผมก็เลยอาสา ทำไม เขาเป็นหนี้คนไม่ดีเป็นเงินจำนวนมาก
จะจำเอาไว้เลยนะ
เขาต้องการผม
เอาล่ะ วางมีดลงนั่นแหละ โอเคนะ โอเคครับเพื่อนๆ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ บาย
ทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิดผ่านจอมอนิเตอร์
ก่อนจะจบคลิป อย่าลืมไปกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ
ที่แสดงผลอัตราการเต้นของหัวใจ
ปึ๊บเข้าไปที่ช่องผมแบบนี้
อัตราการหายใจ ความดันโลหิต
เสร็จแล้วก็
รวมถึงอุณหภูมิของร่างกาย เพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขระหว่างการผ่าตัดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
กดไลค์ ตรง กดไลค์ด้วยนะครับ
สำหรับภาวะมดลูกอักเสบเป็นโรคทางระบบสืบพันธุ์ที่พบได้บ่อยในสุนัข
นั่นแหละครับ โอเค แล้วก็กดแชร์นะครับ
สาเหตุเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียเข้าสู่ภายในมดลูกทำให้เกิดการอักเสบและมีหนองสะสมอยู่
โอเคครับบ๊ายบายครับ
ซึ่งจะมีอาการซึมเบื่ออาหาร